นั่งที่
ตอนที่ครูบอกไปนั่ง
อ่ะสวัสดีครับวันนี้จะพาอ่านสะกดคำนะครับ อ่านตามคุณครูนะครับ บอะงอบัง
บอะงอบัง
คออะบอครับ
คออะบอครับ
บังครับ
บังครับ
ปรอะประ
ปรอะปะ
ตออูตู
ตออูตู
ประตู
ประตู
รอโองอโรง
รอโอวาลง
งออานองาน
งออานองาน
โรงงาน
โรงงาน
ลออูกอลูก
รออูกอลูก
ปอโองอโปงไม่เอกโปง
ปอโอกอโปงไม่เอกโปง
ลูกโป่ง
ลูกโป่ง
คออะคะ
คออะคะ
ดังกว่านั้นครับนอแอนอแนน
นอแอนอแด
คะแนน
คะแนน
รออูปอรูป
รออูปอลูก
รออางอรังไม่เอกร่าง
รออางอรังเอกร่าง
รูปร่าง
รูปร่าง
สออีสี
สออีสี
ขออาวอขาว
ขออาวอขาว
สีขาว
สีขาว
ตออะตะ
ตออะตะ
กอรออกรอไม่โทกรอ
กรออกอไม่โทรอ
ตะกร้อ
ตะกร้
กอไอไกไม่เอกไก่
กอไอไก่เอกไก่
กออาฟ้าไม่โทฟ้า
กออาฟ้าไม่โทฟ้า
ไก่ฟ้า
ไก่ฟ้า
กออกงอวง
วออกงอวง
รออีรี
รออีรี
วงรี
วงรี
กอเอาเกาไม่โทเก้า
กอเอาเก้าไม่โทเก้า
ออีอีไม่โทอี
ออีอีไม่โทอี
เก้าอี้
เก้าอี
จอเอาจอไม่โทเจ้า
จอเอาจอไม่โทเจ้า
ชออายอชาย
ชออายอชาย
เจ้าชาย
เจ้าชาย
มอแอแมไม่เอกแม่
มอแอแม่ไม่เอกแม่
บออานอบานไม่โทบ้าน
บออานอบานไม่โทบ้าน
แม่บ้าน
แม่บ้าน
กออากา
ปออากา
ตออูนอตูน
ตออูนาตูน
กาตูน
กาตูน
พออุนอคุณ
พออุนอคุณ
พอรออูครู
คอรออูคู
คุณครู
คุณครู
บออางอบาง
บออางอบาง
ทออีที
ทออีที
บางที
บางที
ทออุนอคุณ
ทออุนอคุณ
มอแอแม่ไม่เอกแม่
มอแอแม่เอกแม่
คุณแม่
คุณแม่
นออีนิ
นออีนิ
ทออานอทาน
ทออานอทาน
นิทาน
นิทาน
หออูผูไม่โทผู้
หออูผูไม่โทผู้
ชออายอชาย
ชออายอชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
กรออะกระ
กรออะกะ
ตออายอตายไม่เอกตาย
ตออายอตายไม่เอกตาย
กระต่าย
กระต่าย
อยู่หรอยังยังยังบังคับ
บังคับ
ประตู
ประตู
โรงงาน
โรงงาน
ลูกโป่ง
ลูกโป่ง
คะแนน
คะแนน
รูปร่าง
รูปร่าง
สีขาว
สีขาว
ตะกร้อ
ตะกร้อ
ไก่ฟ้า
ไก่ฟ้า
วงรี
วงรี
เก้าอี้
เก้าอี้
เจ้าชาย
เจ้าชาย
แม่บ้าน
แม่บ้าน
การ์ตูน
การ์ตูน
คุณครู
คุณครู
บางที
บางที
คุณแม่
คุณแม่
นิทาน
นิทาน
ผู้ชาย
ผู้ชาย
กระต่าย
กระต่าย
ทีนี้